สวัสดีครับ FC ช่องทีไก่ทีมันชาแนลครับ วันนี้ก็มาพบกัน ทำคลิปนะมีเวลาก็ทำคลิปนะครับ ก่อนที่จะ ไป ทำภารกิจส่วนตัวก็ขออนุญาตทำคลิปทักทายกันก่อน แต่งตัวจะไม่สุภาพนะอากาศมันร้อนครับนะจริงๆมันหน้าหนาวนะ แต่วันนี้อากาศร้อนนะครับเรา ทำอัดคลิปอยู่ outdoor เนาะ อยู่ก็เห็นเด่นเนี่ยเป็นห้องครัว <laughs> สะดวกที่ไหนเราเอาที่นั่นนะ แต่มุมนี้ถ้าเป็น FC ประจำ FC เก่าๆก็จะเห็นว่าผมจะใช้มุมนี้บ่อยมาก มุมนี้มันก็อากาศถ่ายเทดีนะครับ หันหน้าลงทางทุ่งนานะ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่8อาทิตย์ที่ 8 เดือนธันวาคม 2567 นะก็เป็นสัปดาห์แรกของเดือนธันวาก็จบไปแล้ว นะเหลืออีก 3 สัปดาห์นะครับ 3 สัปดาห์ก็จะนะปี 67 ก็จะไป นะทีนี้นะครับสิ่งต่างๆนะครับ สิ่งต่างๆที่มันหมุนเวียนไปนะครับ มันไหลไปตามกาลเวลาเนี่ยมันมีหลายเรื่องนะที่เราไม่สามารถที่จะ นะไปเอาคืนได้ นะมันหายไปแล้วไปเลย นะคือไม่หวนกลับมานะ เวลาวารีนะมันไปแล้วไปเลย แม้ว่ามันจะขึ้นเช้าแล้วก็เย็นเช้าเย็นเช้าเย็นหมุนเวียนอย่างเงี้ย แต่ว่าในห้วงชีวิตของคนเรานะ เวลาที่มันสูญไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะ เราไม่สามารถที่จะย้อนไปแก้ไขได้ ความดีความชั่วความถูกความผิดที่เราเคยทำมานะ มันก็จะไปกับกาลเวลา ที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ไหมมันแก้ไม่ได้ แต่ เราสามารถที่ทำให้สิ่งดีๆ มันเกิดขึ้นได้ในช่วงที่เราเริ่มมีสติ เราเริ่มมีสติเรารู้ตัวใช่ไหม ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านไปมันไปกาลเวลาเราไม่สามารถจะแก้ได้ ผมไปสะดุดคำคำหนึ่งนะเมื่อเช้าเนี่ยอะไรคำของ อะไรแกของเพจที่เพจคุณเฉียบหรือคุณฉ่ำนี่แหละจำไม่ได้นะ เขาบอกว่าคนเรานะ ถ้ายังไงก็ตามนะครับ ถ้าจำได้ อย่าได้หวนกลับคืนไปนะกับสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองทำผิดพลาดอีก หรือทำให้ตัวเองเสียหายอีก ก็หมายความว่า อะไรก็ตามที่มันทำให้เราเนี่ยเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ เกิดความเสียหายทางด้านจิตใจ ทางด้านร่างกาย ทางด้านทรัพย์สิน ต่อตัวเองต่อเพื่อนร่วมงานต่อคนที่คนรัก ต่อคนที่เรารักก็ตาม หรือคนอื่นๆก็ตาม จงจำบทเรียนอย่างนั้นนะครับจงจำพฤติกรรมนั้นจงจำบริบทนั้น แต่เราอย่าไปทำอีกถ้ามันเกิดความเสียหาย กับตัวเองและคนอื่น แต่ถ้าหากว่าเรื่องราวใดก็ตามนะที่มัน ทำแล้วนะทำให้คนอื่นมีความสุขทำให้ตัวเองมีความสุขคนอื่นมีความสุข ไม่ได้สร้างความเสียหายให้ตัวเองไม่ได้สร้างความเสียหายให้ใคร เราจงทำพฤติกรรมและอาศัยบริบทนั้นมาใช้ชีวิตในการเดินทางข้างหน้า องค์ประกอบอย่างนั้นนะครับพฤติกรรมอย่างนั้นนะครับที่มันทำพฤติกรรมดีๆเราจงทำต่อ เพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรเราจะไม่ได้เสียใจภายหลัง ในช่วงที่เราผ่านไปแล้วโอ้เสียดายจังเราไม่น่าทำอย่างนั้นเลย นะทำให้เขาเกิดความเสียหายทำให้เราเสียอย่างนั้นอย่างนี้ หรือ โอ้ยเสียดายเราไม่น่าทำอย่างนั้นเลย นะ เสียดายทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้น นะมันจะก็เป็นสิ่งที่ดีนะอันนี้ก็เล่าเรื่องโอ้โหเกินไปนานก็ทักทายกันนะครับวันอาทิตย์เบาๆทำไมถึงคิดทำไมถึงพูดถึงเรื่องราวอย่างนี้เวลาและวารีและสถานการณ์ในอดีตมันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ เพราะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับที่เราเห็น ไม่ว่าจะสถานการณ์ส่วนในชุมชนในแคบๆระหว่างคนกับคน ระหว่างคนกับชุมชนระหว่างคนกับภูมิภาคระหว่างคนกับประเทศชาติระหว่างคนกับประเทศอื่น ระหว่างคนกับโลก ชาวโลก เราในฐานะสมาชิกของชุมชนเราใน ฐานะสมาชิกของหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด ภาคประเทศ และสมาชิกคนหนึ่งของชาวโลก เราไม่มีข้อยกเว้นที่เราจะไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนที่มันเกิดขึ้นในโลกใช่ไหม นะที่มันเกิดขึ้นในสังคมที่มันเกิดขึ้นในประเทศเรา ที่มันเกิดขึ้นในโลกเราไม่สามารถที่จะเป็นข้อยกเว้นว่าคุณไม่ต้องนะคุณไม่ต้องรับผลกระทบนี้ไม่ใช่ อะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะเกิดขึ้นเนี่ยในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ยังไงยังไง มันก็กระทบถึงเรา นะเอาภาพรวมเลยเกิดสงครามระหว่างโน่นน่ะยูเครนกับรัสเซีย นะเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้หึมๆกันน่ะนะอิสราเอลกับพวกอิหร่าน รบกันอยู่โน่นนะครับห่างจากประเทศเรา จากบ้านเราตั้งมากมาย ผลกระทบมันลุกลามมาถึงประเทศ เมื่อประเทศได้รับผลกระทบนะน้ำมันแพงสินค้ามันแพง นะมันก็กระทบกระเทือนถึงการดำเนินชีวิตของพวกเราใช่ไหม นะเราเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะเคยซื้อน้ำมัน500ได้20ลิตร500ได้15ลิตรเดี๋ยวนี้500ได้เท่าไหร่11 12ลิตรประมาณนี้ <laughs> สำหรับน้ำมันเบนซิน91จะประมาณเนี้ย นะก็ นั่นแหละคือผลกระทบ สินค้าที่เคย ราคาดีๆนะ เลี้ยงวัวแต่ก่อนตัวหนึ่งเป็นแสน นะหลายแสนเลี้ยงควายเหมือนกันราคาดี แต่ทุกวันนี้ทำไมสินค้าพวกนี้ทำไมพวก วัวทั้งพวกวัวพวกควายทำไมราคามันถูกเพราะอะไรเพราะเศรษฐกิจมันฝืดคนไม่มีเงิน ไม่มีเงินไม่มีกำลังซื้อมันก็ราคาก็ต้องถูกลงมันก็กระทบกระเทือนที่เคยซื้อแพงไว้เราจะมาขายมันจะได้ไหมล่ะมันก็ขาดทุนแทนที่จะได้กำไร ราคา น้ำมันขึ้นราคาทองคำครับ เห็นไหมเมื่อก่อนทองคำราคาบาทหนึ่ง 20,000 นึกว่าแพง นะ ยิ่งสมัยตอนที่ผมเด็กๆนะ ย้อนคืนไป 50-60 ปีเนี่ยบาทหนึ่งเนี่ยไม่ถึงพัน <laughs> แต่ทุกวันนี้บาทหนึ่งเท่าไหร่ครับจะแตะ 50,000 นะ นั่นแหละมันรับผลกระทบกระเทือน ลามไปหมดเลยคนจะแต่งงานอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าทอง นะสินสอด 100,000 นะสินสอด 100,000 สมมุติ นะทองคำ1 บาททองคำ2 บาทอย่างเงี้ยก็กลายเป็น 200,000 เลยนะกว่าจะได้แฟนนะ ถ้าเกิดว่าสินสอด 500,000 นะบวกกับทองคำ5 บาทเดี๋ยวคิดดูว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ <laughs> ตรงนี้แหละครับ มันกระทบกระเทือนหมดอันนี้ก็เล่าสู่ฟัง แต่ไงก็ตามนะครับในถ้าหากว่าเรา ยอมรับความเป็นจริงเราอยู่ความเป็นจริง เรายอมรับความเป็นจริงเราอยู่กับความเป็นจริง เราทำทุกอย่างอย่างมีเหตุผล เราอยู่อย่างรู้จักพอเพียง รู้จักความพอดี อยู่ความรู้จักความพอดี พูดถึงเรื่องพอดีผมก็สะกิดใจอยู่เห็นอยู่เพจหนึ่งนะครับที่แม่บ้านเขาโพสต์เขาแชร์มาให้ เขาบอกว่าความจน ไม่ได้หมายถึงความทุกข์ ความรวยไม่ได้หมายถึงความสุข ผมว่า มันเป็นยังไงนะ <laughs> พออ่านดูคำอธิบายอธิบายของเขาเข้าใจได้ ความจนไม่ใช่ความทุกข์ ถ้าเรารู้จักอยู่กับมันให้ได้นะ ให้เรารู้จักพอเพียง เราจนใช่ไหม เรากินข้าวกับอะไร กินข้าวกับน้ำพริก มันก็รักษาตัวเองได้ อยู่กับตัวเองได้ พอเพียงก็มีความสุขได้ ไม่ได้ทุกข์เลยนะ ไม่ได้ทุกข์ครับ จนก็จน ส่วนจนก็ส่วนจน ส่วนความทุกข์และความสุขมันไม่เกี่ยวกับความจนและความรวย เหมือนกับคนรวยเขากินน้ำด้วยแก้วหรือถ้วยที่ถ้วยทองคำก็แล้วกันนะ แต่คนจนเนี่ยเอาอะไร เอากะลามะพร้าวมาตักน้ำดื่ม คนรวยเนี่ยเอาแก้วทองคำอะนะ ตักน้ำดื่ม ดื่มแล้วมันอิ่มไหม คนรวยเขาก็อิ่มนะ เขาชุ่มชื้น คนจนน่ะ ชุ่มชื้นไหมครับ เอาน้ำจากกะลาก็ชุ่มชื้นได้ อันนี้มันอธิบายได้ว่าความจนกับความรวยเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงความทุกข์และความสุข <laughs> อันนี้ก็ฝากไว้กันแล้วกัน ฉะนั้นนะครับ เราอยู่ในโลกนี้เราต้องพยายามให้กำลังใจตัวเอง พยายามเข้าใจนะ ความจริงทุกอย่างนะครับ มันไม่ได้โหดร้ายเลยนะ จนก็เป็นสุขได้ รวยก็เป็นสุขได้ แต่มันมีอยู่คำหนึ่งเราต้องไม่ทิ้งนะ ถึงจะมีความสุข ก็คือความพอเพียง ความพอดีนะ ถ้าเรารู้จักว่าเราพอเพียง เราเหมาะสมกับอะไร เราไม่ได้เอาคนอื่นมาเทียบกับเราแล้วเราตะกายไปหาเนี่ย ถ้าตราบใดที่เรายังตะกายไปอยู่เนี่ย เรายังไม่สุขครับ เรายังทุกข์อยู่ แต่ถ้าหากว่าเราหยุดที่จะตะกาย เราก็สุขแล้ว <laughs> ฝากไว้แค่นี้แหละ วันนี้ไม่มีสาระอะไรมากมายนะ เป็นการที่ออกมาฝากข้อคิดนะครับ ฝากข้อคิด ซึ่งหลายท่านก็อาจจะรู้แล้วล่ะ แต่ว่าก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เติมเต็มกันก็แล้วกันนะ ก็ขอให้มีความสุขครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องทีไคทีมันชาแนลนะ พบกันใหม่ครับในวันต่อไป ในคลิปต่อไปนะ ถ้ายังไงถ้าว่างๆก็จะขึ้นไลฟ์นะครับ ทักทายกับแฟนนะ แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ FC ทุกท่านนะครับ อาจที่ยังจะไม่ลืม ยังไม่ลืมกัน ทักทายกันสักวันนะครับ ในช่วงนี้ก็ขออนุญาตนะครับ พักก็ทำคลิปไปก่อนนะ ก็ยังไงคิดถึง คิดถึงทุกคนนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ สนับสนุนได้ทุกช่องทางครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ